จงไปถึงจุดหลบหนีภายในเวลาที่กำหนด
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม เฮ้ย นี่ผมยิงตายเร็วอย่างนี้ได้ยังไงวะเนี่ย แม่ผมยิงคนก่อนหน้านี้ยิงหายอย่างไว แต่พอมารอบเมื่อกี้นี้เนี่ยได้ assist เฉยเลยฮะ ผมก็อยากให้ปืนผมมันดีกว่านี้นะครับท่านผู้ชม แต่ที่มันทำได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดแล้วครับ นี่เองคิดยังไงครับเนี่ยเดินยัดผมเลย โอ้เพื่อนเราหายไปตั้งสองคนท่านผู้ชม เราคือความหวังของหมู่บ้านแล้วครับ จะไปยิงกับเขาตรงๆก็ไม่ได้อีก เสียงเท้าข้างหน้าผมออกครับเมื่อตะกี้นี้ เสียงเท้าหลุดชีวิตก็เปลี่ยนนะครับเพื่อนบอกไว้ก่อน โอ้ยผมวิ่งหลุดมาได้เฉยเลยว่ะเฮ้ย ตัดเพิ่มไปก่อนครับอีกหนึ่งคิว โอ้ย โอเคเพื่อนเราตายครับ แล้วผมได้ระเบิดฟรีมาหนึ่งลูก แสงผมไม่มีแล้วด้วยอะครับ ผมตัดได้เสร็จผมถอยก่อนเลยครับ เอ้ยเพื่อนถ้าจะเดินเข้ารอผมด้วยครับเพื่อน ผมตัดให้แล้วครับสหาย อีกหนึ่งคิวมาครับ เอาเวแล้วผมมาโดนแสงใครวะเนี่ย ศัตรูเขาอ้อมครับท่านผู้ชม โอ้ย เอ็งเล่นผมเกือบตายเพื่อน อ่า ในที่สุดผมก็ได้ระเบิดฟรีตรงทางมงสักทีหนึ่งครับ โอ้ย โดนแสงย้อยลงมาอีก โอ้โห ใครเขาปาแสงลงอย่างนี้วะเนี่ย ไม่ใช่ของศัตรูแน่นอนครับลูกเมื่อตะกี้นี้เนี่ย โดนอีกแล้วท่านผู้ชม
มันจ้าซะเหลือเกิน
ไม่ได้ครับ ผมไม่ให้เอ็งไปไหนทั้งนั้นเพื่อน ไม่มีใครเห็นท่านผู้ชม คือเขาไม่ได้เช็คครับเอาง่ายๆ โอเค ถ้ายิงโดนทุกนัดก็ถือว่าได้อยู่ครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อย่าหันหลังให้ศัตรูครับเพื่อน เองก็อย่าหันหลังให้ผมครับเพื่อน โอเค
Double kill.
เออ ผมใช้ปืนนี้ยิงหมดครับ เอาดิเพื่อน เอาดิเพื่อน ไม่สนแล้วครับว่าลูกใคร ผมใช้ลูกซองนี่แหละ เมื่อกี้เสียงเท้าในคอมมีอยู่นะครับท่านผู้ชม ฮั่นแน่ ร้ายกาจเพื่อน เฮ้ย ผมพูดได้คำเดียวท่านผู้ชม โคตรซวยเลยครับ กระสุนปืนไปหมดต่อหน้าศัตรู เอ้ย ในคอมมาครับ เรารู้อยู่แล้วเพื่อนยังไงก็ต้องเดินเข้าครับ ถ้านัดแรกเขายิงไม่โดนหัวผมเนี่ย ผมก็รอดอยู่ครับท่านผู้ชม อ้าว จะไปไหนล่ะจ๊ะแม่สาวน้อย
Headshot. Double kill.
เฮ้ย ผมยิงได้คิวเฉยเลยว่ะเฮ้ย
Headshot.
ใจเย็นครับเพื่อน
Grenade.
อ้าว เออ อย่างงงเลย โอเค เหมือนจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แฮะ ผมยังไม่ตายนะครับเพื่อน โอ้ แล้วผมตัดคิวได้ด้วยไง สำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ